นอนหลับฝันเยอะๆมีผลเสียอะไรไหม หมอต้องบอกก่อนเนาะว่าการนอนของคนเราถ้าแบ่งง่ายๆแบ่งเป็น2ช่วงช่วงหนึ่งคือช่วงหลับลึกเราจะค่อยๆหลับลึกลงเรื่อยๆอีกช่วงหนึ่งคือช่วงหลับฝันเราต้องมีทั้งสส่วนเนาะช่วงหลับฝันเนี่ยในทางการแพทย์เนาะเราเรียกช่วงนี้ว่า REM sleep REM sleep คืออะไร R EM เนี่ยมาจากคําว่าและปิด eye movement ในช่วงนั้นน่ะตาจะมีการกรอกได้เนาะตาจะกรอกอย่างรวดเร็วแต่ว่าตัวจะถูกน็อกให้เราขยับไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดเราฝันแล้วแล้วเราขยับได้เนี่ยคนนอนข้างๆเราจะลําบากซึ่ง REM sleep เนี่ยในช่วงหลับฝันเนี่ยมีประโยชน์น เลมสลิปเนี่ยมีประโยชน์อยู่ด้วยกัน4อย่างอันที่1ในเด็กเนี่ยจะมีช่วงเลมสลิปเยอะกว่าผู้ใหญ่ในเด็กจะฝันมากกว่าผู้ใหญ่เนาะเพราะว่าในช่วงเลมสลิปเนี่ยจะเป็นช่วงที่สมองของเด็กเนี่ยมีการเจริญเติบโตแล้วก็เซลล์ประสาทเนี่ยมีการเพิ่มโครงข่ายเนาะให้เขามีการเชื่อมต่อกันของโครงข่ายใยประสาทมากขึ้นเนาะก็คือทําให้สมองเด็กพัฒนานั่นแหละต่อมาข้อที่2เนาะในผู้ใหญ่เนี่ยในช่วงเลมสลิปเนี่ยจะช่วยเรื่องของ creativity หรือว่าความคิดสร้างสรรค์เพราะฉันเนี่ย การมีเลมสลิฟทำให้เรามีความคิดสร้างสรรค์นเนาะต่อมาอันที่3คือช่วยในเรื่องของการลบเบ้มโซฟวิ่งการจัดการปัญหาการแก้ไขปัญหาอันที่4จะทําให้เราเมนเทนเรื่องของอารมณ์ได้ดีกว่ามีอ e วน s สในเรื่องของอารมณ์ได้ดีกว่าในช่วงเลมสลิฟเนี่ยเป็นช่วงที่สมองเราอะ่ะจะเอาอารมณ์ ออกจากเหตุการณ์ออกจากความทรงจําของเราเอะเนาะสมมุติว่าเรามีเหตุการณ์ต่างๆเนาะที่มันมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยในช่วงเลมสลีปเนี่ยเขาจะเอาอารมณ์ออกแล้วก็ให้เราจดจําได้เพียงเหตุการณ์เขาพบว่าถ้าเราไม่มีเลมสลีปเนาะแล้วเราเอาอารมณ์กับเหตุการณ์ปนกันเขาพบปัญหาในทหารเนาะทหารเนี่ยที่เข้าไป สึกสงคามมาเนี่ยและเขาโดนวินิจฉัยว่าเป็น PTSD เนาะ PTSD คือ post traumatic stress disorder เป็นความเครียดหลังจากาเผชิญเหตุการณ์ที่มันเร็วร้ายอะ่ะพวกนี้อาการเขาก็จะเหมือนแบบว่ากลัววิตกกังวลว่าเหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้นซ้ำๆเนาะเวลาที่เหมือนเกิดเหตุการณ์แบบน่าสะพึงกลัวอะไรบางอย่างเนาะแล้วก็ยังคงกลัวอยู่ะนะครับ ทหารที่เป็น PTSD เนี่ยเขาพบว่ามีช่วงเล็มสลิปหรือว่าหลับฝันเนี่ยน้อยพอหลับฝันน้อยปั๊บเนี่ยเขาเลยไม่สามารถแยกเอาอารมณ์เนี่ยออกจากความทรงจําที่มันเลวร้ายได้ก็จะเกิดปัญหานี้นะครับเพราะฉะนั้นจะบอกว่าการนอนหลับเนาะมันต้องมีทั้งสงส่วนนะครับต้องมีส่วนหลับฝันด้วยแล้วก็มีส่วนหลับลึกด้วยหลับลึกเนี่ยเราต้องการหลับลึกประมาณ20%บวกลบเดี๋ยวนี้นาฬิกาก็จะวัดได้เนาะเพราะฉะนั้นการนอนที่ดีสรุปจะต้องมีทั้งสส่วนทั้งหลับลึก แล้วก็หลับฝันนะครับการหลับฝันก็มีประโยชน์นะครับผม